ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ คุณทำให้เขาคิดถึงคุณมากค่ะ เขาอยากเข้าใกล้คุณนะคะ เป็นการ random นะ เล่าเรื่องไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันและ สิบสอง ราศีค่ะนะคะ สวัสดีจ้าท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านเลยนะคะ ที่มีใจรักการดูดวงดู random ดู pick a card นะคะ ขอขอบคุณมากๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เข้ามา support เข้ามาแสดงความ เข้ามาแสดงความรู้สึกนะคะ ทุกคนคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสองราศีค่ะ คุณทำให้เขาคิดถึงนะคะ เขาอยากใกล้คุณมากนะคะ random นะคะ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทุกคน คุณทำให้เขาคิดถึงคุณหนักมากค่ะ มาละหนึ่งใบแหม Judgment อันเนี้ยเป็นคนเก่าของคุณหรือเปล่า เป็นคนเก่าๆหรือเปล่า ที่ชอบแต่งตัว ที่ชอบเหมือนเอาแต่ใจ เออ ก็มัน Judgment น่ะนะ สวัสดีค่ะ เรามารับพลังงานบวกด้วยกันนะ love you ทุกคนนะ รับพลังงานดีๆนะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะ แล้วก็ดูไปพร้อมกันนะคะ ทุกคนนะ Judgment เป็นไพ่ใบเนี้ย เป็นไพ่ใบที่มันบ่งบอกถึงว่า มีความรู้สึกว่าอยากจะเข้าหา เนี่ย คนเนี้ย คนที่ชอบแต่งตัวเนี่ย คนที่ชอบเหมือนแบบ เออ ชอบสำอาง อะไรแบบเนี้ย เนี่ยเขาชอบ เขาอยากเข้าใกล้ใครบางคน หรืออยากแสดงความรัก หรือคอนแทคอะกับคนที่เขารู้สึกดีด้วยอะ นี่มันเป็น มันเป็นตัวเขาเองนะคะ ตัวเขาเองนะ เห็นไหม ผม ผม อ่า เอาแต่ใจ ใช่ ก็เป็น เป็นมุมเอาแต่ใจที่แบบน่ารักนั่นแหละ มันก็ใช่ แต่บางทีมันก็มีอารมณ์แบบฟีลเหมือนปวดหัวเหมือนกันเนาะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาของคุณเนี่ย คุณก็ใช้วิถีชีวิตแบบใช้ใจที่จะคบกับเขา อุ๊ย มือนิ้ว นิ้วเรียวยาวจังเลยเนาะ มีกำลงกำไล มีสร้อย อ c เซสซอรี่นะคะ หรือสิ่งที่มันเหมือนแบบจะอยู่ในชอบธรรมชาติไหม หรือชอบอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเป็นตัวของตัวเองและโลกส่วนตัวเยอะนะคะ มีแผนการ มี มีระเบียบ ชอบแต่งตัว ถ้า ถ้าคนนี้เขาเป็น เขาเป็นท่านผู้หญิงก็จะเป็นคนที่สำอางมาก ถ้าเป็นผู้ชายนี่ก็เนียบมากๆเลยนะคะ นะคะ คนนี้นะ มีความคิดค่ะ คนนี้เขามีความคิดเห็นไหม อีกมือหนึ่งก็เหมือนแบบแตะไว้ที่หน้าผากไหม มีความคิด อีกมือหนึ่งก็ เอ้ย ชายตาออกไป โอ๊ย จะทำยังไงดี เหมือนมีใครพูดอะไรให้เขาอะรู้สึกและ จุดประกาย นะคะ จุดประกายของความรู้สึก จุดประกายของสิ่งที่มันเป็นน่ะเหมือนแบบเอ้ย <tsk> ติ้งนึง มีสิ่งบางสิ่งที่ทำให้ยั่วยวนใจใช่ไหมหรือแอบไปส่องก็ได้แอบไปส่อง story คุณก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณก็ใช้จิตวิทยาหลักจิตวิทยากับเขาใช่ไหมเออให้มันรู้กันไปเลยว่าใครจะชนะใช่ไหมคุณเนี่ยถ้าถ้าการที่จะชนะใช่ไหมคุณเนี่ยจะไม่ จะไม่จะไม่แพ้เขาหรอกเพราะคุณใช้จิตวิทยากับเขาหรือใช้ความนิ่งของคุณกับเขา ใช่ไหม คุณรู้อะคุณเข้าทันเกมคุณ คุณมีลูกล่อลูกชน คุณ เหมือนตัวคุณก็ สามารถทำให้เขาตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณทางด้านความรู้สึกที่บางทีเนี่ยไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ยมันก็เป็นความรู้สึกของคนที่ ที่พร้อมที่จะเดินเข้าหาคู่รักคู่ครองของตัวเองเห็นไหม จริงๆอะถ้าเปรียบเสมือนว่าคนนี้นะจะเป็นคนรักเก่าของคุณก็ได้คนอยู่ที่อยู่อยู่แดนไกลเอาแต่ใจอีโก้แรงแล้วก็ มีอะไรบางอย่างแต่ตัวเขาเองอะ จะบอกว่ามุมมองหรือไลฟ์สไตล์ทัศนคติของเขาอะ ก็เป็นคนที่ มีพลังและอำนาจ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเหมือนกัน นะคะฉะนั้นแน่นอนค่ะพลังและอำนาจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของเขาเนี่ยมันก็รวมไปถึง part ของคนที่ มีความรู้สึก มีความเป็นตัวของตัวเองหรือมีเป็น เป็นบางสิ่งอะที่มัน ที่มันเหมือนแบบ คนที่จะเข้าหาเขาอะไรแบบเนี้ยเขาก็เหมือนแบบก่อนหน้านั้นเนาะในวัยของเขาอะไรแบบเนี้ยพอมาเจอคุณอะ แหม เดอะสตาร์สิ เราก็เป็นคนพริ้มเพราซะด้วยสิเป็นคนที่เหมือนแบบมีเสน่ห์ ใจเย็นมีเสน่ห์รอบข้างชอบธรรมชาติ Star ใบเนี้ยมันเป็นไพ่แห่งความหวังถ้ามันเป็นความรักมันจะต้องเป็น สิ่งที่ติดกับ judgment ใช่ไหมมันเป็นความรักที่กำลังก่อกำเนิดกับคนเก่าๆหรือคนใหม่ของคุณก็ได้ แต่มันเป็นความรู้สึกที่มันอยู่เบื้องลึกหรือจิตใต้สำนึกที่มันที่เขามีอะ เหมือนตัวเขาอะกำลังพุ่งทะยานหรือพุ่งประกายความรู้สึกแบบเนี้ยไปถึงยังตัวคุณออกไป ฉะนั้นแน่นอนค่ะทางด้านจิตวิญญาณและความรู้สึกที่มัน ที่มันเป็นแบบเนี้ยมันก็รวมไปถึง part ของคนที่กำลังที่ จะมีสิ่งดีๆอะที่อยู่ในชีวิตอะมันก็มันมันก็มีความพร้อมไหมความพร้อมความ ความถนัดอะคนเราอะมันก็จะไม่ค่อยได้เหมือนกันมากแต่มันมีความพร้อมคุณอะเป็นคนที่พร้อมหลายๆด้านมากๆที่สิ่งที่เขามองนะ แล้วตอนนี้ก็คิดถึงคุณแบบใจจะขาด <laughs> รู้สึกว่าอยากจะเข้าหาคุณแหละอะไรแบบเนี้ย ความรู้สึกหรือคือเป็นคนที่มีฟอร์มเยอะเอาจริงๆจะไม่ค่อยได้พูดความรู้สึกกับใครหรือดำรงตำแหน่งที่มันค่อนข้างสูงระดับ ซี อี โอ ไหม เออระดับ ซี อี โอ ระดับผู้นำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยได้ ได้ลงมาเล่นลึกกับความรักมาก ถ้าเป็นชาวต่างชาติจะเป็นคนที่มีโอ้โหมีตำแหน่งค่อนข้างสูงเหมือนกัน นะคะ คุณก็ไม่แพ้กันหรอกค่ะ นะคะ เพราะความมีเสน่ห์ที่เย้ายวนใจคุณ ที่ที่คุณมีแล้วส่งต่อ energy ดีๆของคุณอะให้กับเขาไว้อย่างเงี้ย มันเลยทำให้เขาแบบ เฮ้ย มันหยุดมองไม่ได้อะหรือมันหยุดคิดถึงไม่ได้ถึงแม้เขาจะทำอะไรไปแล้วอะเหมือนแบบตัวเขาก็ลืมๆพยายามที่จะลืม แต่ก็ยังมีนะแอบไปส่อง story คุณหรือไปดู ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวคุณอะ มันก็เลยมีความคิดถึงไหม <laughs> มีความคิดถึง มีความต้องการ มีความอยากที่จะเข้าใกล้ อ่า มีความอยากที่จะเข้าใกล้ มีความโหยหาทางด้านความรู้สึกหรือด้านความรัก หรือหรือบางสิ่งเนี่ย นะคะ ที่มันเกิดเนี่ย นะคะ ที่มันเกิดเนี่ยค่ะ มันเกิดจากจิตใต้สำนึกของความรู้สึกที่มันกลั่นกรองมาเลยโดยแท้จริง ที่ที่มันมีอยู่แล้วแต่ไม่แสดงออก ถ้าเป็นใน part ของคนคุยเขาก็ถูกอกถูกใจชอบใจคุณนะ แต่บางทีเนี่ยเขาเหมือนแบบเออไม่ได้แสดงออกอะไรกับคุณมากมาย เหมือนแบบเป็นคนที่มีอีโก้หรือมีกำแพงค่อนข้างสูงมากๆ คุณก็สูงก็สูงไปเลยฉันไม่ได้สนใจว่าคุณอะ จะสูงหรือจะด้อยขนาดไหน แต่ ตัวฉันก็เป็นตัวของตัวเอง ถ้าคุณจะชอบฉันหรือคุณจะรักฉัน คุณก็ต้องรักในตัวที่เป็นฉัน อะไรแบบนี้นะคะ มีการหยั่งเชิงกันเกิดขึ้น มีการ ทบทวน เอ่อ ความรู้สึกหรือปัญหาทางใจ ระหว่างคนสองคนก็ระหว่างคุณกับเขานั่นแหละค่ะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกลั่นกรองจากกระบวนการรู้สึกหรือจิตใต้สำนึกที่มันเป็น ถ้าเป็นเป็นแบบนี้เขากับคุณเนี่ยจะต้องคุยกันหรือดีลกัน มีเรื่องที่มันง้องแง่งกันอยู่ใช่ไหม เขาเนี่ยชอบขี้งอนเนาะ ขี้งอนเอาแต่ใจ ใน part ของความขี้งอน ใน part ของความเอาแต่ใจ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครได้อยากที่จะเข้าใกล้ใคร ถ้าเป็นลูกน้องเขาหรือเป็นบริวารเขา บริวารก็คือลูกน้องไหม ถ้าเขาเป็นเจ้านายเขาจะไม่ค่อย คือจะมีความเกรงใจเขามากๆ เพราะเขาเป็นคนแบบ นิ่งๆขรึมๆ ซึ่งบางทีมันก็ไม่ได้มี part ของความนิ่งขรึมไม่จำเป็นก็ได้ที่จะต้อง เป็นคนนิ่งมาก เป็นคนขรึมมากอะไรอย่างเงี้ย นี่นี่นี่คือคือคุณอะเป็นคนที่เหมือนแบบดึงเขานะคะ เนี่ยเห็นไหม Four of Fire ก็คือเป็นคนที่ มันจะมีใน part หนึ่งคือในสิ่งที่ เขาประทับใจในตัวคุณก็คือคุณคอยเป็นเกราะ ปกป้องคุ้มครองเขา และเป็นเสาหลักเห็นไหม เหมือนเป็นเสาบ้านที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเขาหรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ทำให้เขาอะรู้สึก ได้ทันทีว่าความรู้สึกแบบเนี้ย มันเป็นความรู้สึกที่ มันมันไม่มีคุณไม่ได้อะ เออ มันไม่มีคุณไม่ได้ คุณคุณสามารถทำให้เขาอะ รู้ รู้ด้วยตัวเองว่าเขาอะควรที่จะทำอะไรหรือไม่ควรที่จะทำอะไร ที่คุณมอบให้ก็คือความรักใช่ไหม คุณเป็นคนให้โดยที่ ไม่ได้เรียกร้องหรือต้องการอะไรอะเออฉะนั้นการที่คุณน่ะไม่ได้เรียกร้องหรือคุณน่ะไม่ได้ต้องการอะไร มันก็เลยออกมา ทางด้านจิตใจโดยแท้จริงอันบริสุทธิ์ของคุณไง ฉะนั้นเขาได้รับ พอเขาได้รับปุ๊บ การที่เขาจะเอาแต่ใจตัวเองบ่อยๆ มันก็เกิดความเกรงใจ ทบทวน ทดสอบ ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำอ่ะมันมันใช่แล้วหรอ มันโอเคแล้วใช่ไหมกับ กับสิ่งที่เป็น เพราะว่าบางที เขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำอะไรแบบนี้ เขาก็ไม่ได้อยากที่จะเป็น คนแบบนี้หรืออะไรแบบเนี้ย เออ แต่บังเอิญนิสัยส่วนตัวการอบรมเลี้ยงดูการปลูกฝังมาตั้งแต่วัยเยาว์อะไรเงี้ยมันเลยทำให้ ให้เขาเป็นแบบเนี้ยนะคะ มันจะเหนื่อยกับตัวเขาเองนะ มันไม่มีวันไหนหรือมันไม่มีวินาทีไหนหรอกที่เขาจะไม่ไม่คิดถึงคุณหรือเขาไม่อยากอยู่ใกล้คุณเพราะคุณคือ สิ่งที่ล้ำค่าหรือสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขมากๆทำให้เขารู้ว่า เขาควรที่จะ อยู่ใน part ไหน เขาควรที่จะวางตัวยังไงนะคะ แล้วก็ คุณเป็น queen อะ เนี่ยเห็นไหม of Cup ในสายตาเขา เป็นคนที่มีตาที่สามไหมอย่างรู้อะรู้ใจเขานะคะ ไปเสียแต่ทุกเรื่องเลยเออเนี้ย <laughs> ส่วนเนี้ย ไม่ว่าจะกินนอนเดินนั่ง หรือ อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่เขาเป็นอะเออคุณรู้ในเรื่องส่วนตัวของเขา แต่คุณเก่งอะบอกแล้วว่าคุณอะมีจิตวิทยาแบบ ค่อนข้างสูง มีเซนส์ว่าเขาอะต้องการหรือไม่ต้องการอะไร แล้วก็ขี้แกล้งเขาด้วยเราอะ ไม่ใช่ว่าเขาอะเพียงแค่ทดสอบ คุณรู้ว่าเขาเป็นคนงี่เง่าเอาแต่ใจใช่ไหม มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เออเฮ้ยมันบางทีอะ มันต้องปล่อยวางนะ มันต้องปล่อยวางกับสิ่งที่มันเป็นหรือกับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าถ้ามันไม่ได้เกิดการปล่อยวางหรือเกิดการเพิกเฉยในความรู้สึกแบบเนี้ย มันก็จะไม่ได้ค่อยมีความสุขมาก ๆ นะ กับกับสิ่งที่มันเจออยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนแบบ จริง ๆอะคุณปล่อยเลยอะเออ เหมือนแบบเขาก็เอาแต่ใจใช่ไหมนี่ไงเออขออ่ะขออนุญาตนะหล่นมาแล้วหนึ่งใบก็คือ เหมือนแบบ คุณอยากให้เขาเติบโตอะเพราะว่า จริงๆเขาเป็นคนเก่งแต่เป็นคนที่ชอบใช้อารมณ์ธาตุลมค่ะกุมเมถุนตุลเนาะ ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกเมษสิงห์ธนูธาตุไฟสามธาตุนี้จะรวมอยู่ ในแรนดอมนี้ มันเหมือนแบบเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วพูดตรงๆฉะนั้น การที่เขาพูดตรงอ่ะมันจะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างของเขาอะมันพลาดไปหมด ซึ่งคุณอะหวังดีกับเขา ซึ่งไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะคะ ไม่ไม่เคยที่คิดจะต้องการอะไรจากเขาหรอก เพราะว่าคุณเนี่ยคุณเข้าใจ คุณรู้พอคุณสัมผัสเขามากๆ คุณรู้ว่ามันเป็นยังไง แม้กระทั่งเขาทำงานต่างประเทศหรือต่างจังหวัดเนี่ย คุณยังเข้าใจเลย ทั้งๆที่คุณอะ เอ้ยอยากจะเรียกร้องจังเลยเนาะ ฉันก็อยากจะเรียกร้องเธอนั่นแหละ แต่ฉันก็ไม่รู้จะเรียกร้องยังไง ฉันทำได้แค่มองและให้กำลังใจคุณอยู่ห่างๆ และถ้าคุณยังดื้อดึงกับฉัน ฉันก็จะนิ่งแบบนี้ ฉันจะทำให้คุณรู้ว่าฉันน่ะ ก็เป็นคนที่ โอ้รักศักดิ์ศรีของฉันเหมือนกัน ในเมื่อฉันทุ่มเทให้เธอไปเยอะแล้ว เธอยังเหมือน <laughs> เป็นคนที่เออเฮ้ยเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้ เธอจะต้องเห็นดีกันกับฉันนะคะ เธอจะต้องรู้หัวใจตัวเอง เพราะว่าความรักอ่ะมันรักด้วยสองคนไม่ได้ มันจะต้องมีครอบครัว มันจะต้องมีสังคมรอบข้าง ฉันเข้าใจเธอแล้ว เธอก็ต้องเข้าใจฉันบ้างนะคะ อันนี้เป็นในตัวคุณ คือมันเป็นเหมือนแบบผู้ใหญ่ที่ ที่สอนผู้ใหญ่ด้วยกันด้วยความนิ่งแล้วใช้หลักจิตวิทยาหรือเซนส์ในการที่ครอบครองปรปักษ์ในด้านความรัก <laughs> ดึงดูดพลังงานใช่ไหมโอ้เป็นสิ่งที่ดึงดูดเขาให้ได้มาอยู่หรือได้มาพบเจอ แล้วก็เนี่ยนะคะ มันเหมือนเป็นอะไรที่วนเวียนอยู่ในใจเขามากมาก่อกวนในใจเขาสองถ้วยอ่ะมันก็เป็นเหมือนความรักที่เขามองตาคนที่รู้ใจเขาที่สุด คนที่สัมผัสเขาได้ที่สุด คนที่สามารถทำให้เขารู้สึก ลอยผ่านความรู้สึกแบบนี้ได้ ก็มีเพียงแค่ คุณเท่านั้น คุณรู้ไหมว่าคุณอะ ที่ผ่านๆมาเขาอาจจะเจอคนมาหลายรูปแบบไฮโซโก้เก๋ระดับรากหญ้าถึงถึงบน คนที่มีมารยาทหรือคนที่เข้าถึงง่ายมากที่สุดอะก็คือตัวคุณไม่ใช่ตัวใคร เพราะว่าตัวคุณอะเป็นคนที่ดึงเขาฉุดเขาทำให้เขารู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างหรือมุมบางมุมที่เขาไม่เคยได้รับหรือเขาอะไม่เคยได้เป็น อันนี้คือตัวตัวเขาที่ที่ที่เนี่ยรู้สึกเห็นไหมถ้วยเห็นไหม อ่า ถ้วยเห็นไหม มีคนบอกว่าแม่หมอเสียงสวยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจากใจจริง love you ทุกท่านค่ะ อาจจะไม่ได้ทักทายทุกคนได้หมดเนาะ ทักทายผ่านไพ่ยิปซีนี้แล้วกันเนาะ เอาพลังงานบวกของแม่หมอไปจ้า love you นะ สองถ้วยเป็นถ้วยที่ค่อนข้างเห็นไหม เออ เป็นเหมือนแบบอีกอีก part หนึ่งก็ไม่กล้าที่จะโวยวายกับคุณทั้งๆที่แหมอยากที่จะโวยวายมากๆเลย แต่ก็ไม่กล้า ไม่มีความกล้าเลยที่จะ โวยวายกับคุณ เพราะว่า คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่ เขาเป็นน่ะแบบเนี้ยมันเหมือนแบบ ตัวเขาเอง ตัวเขาเองที่เป็น มันไม่มีใครสามารถทำให้เขาเป็นได้ และคุณน่ะอยู่เฉยๆแบบสวยๆ อยู่เฉยๆแบบไม่ได้ทำอะไรอะ อยู่เฉยๆแบบ เขาก็วิ่งหัวใจเขามันวิ่งมาถึงที่คุณเอง เพราะตัวคุณน่ะเป็นคนที่ให้เขามาตลอด เออ มันก็ไม่แปลกนะ ถ้าคนที่ให้มาตลอดผลพวงของสิ่งที่จะได้รับอะ ถึงมันจะช้าหน่อยจ้า แต่มันก็หอมหวานนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความรู้สึก คุณน่ะรู้ว่าเขามีความรู้สึก แล้วคุณก็ไม่ได้อยากมีใคร ทั้งๆที่คุณน่ะ โอ้ย The Magician แหม เป็นคนที่เก่งหรือฉลาด เป็นคนที่มีกลิ่นทางด้านจิตวิญญาณ หรือมีความรู้สึกที่มัน เฮ้ย เรามองเห็นนะ เรารู้ว่าว่าเราจะเข้าถึง คนพวกนี้ยังไง เรารู้เลยว่าสเต็ปของความรักหรือสิ่งที่มันเป็นอะ เราจะต้องอยู่ณรูปแบบไหน นี่คือตัวคุณที่มันเป็นนะ ณบริบทหรือณตอนนี้นะคะ ที่คุณเป็นเนี่ย ตอนเนี้ย คือคุณเป็นคนที่มีจุดยืนของด้านความรู้สึก เขาเลย เขาเลยรู้สึกว่าเขาอยากจะเข้าถึงคุณให้ได้ หรือ อยากที่จะสัมผัสในมุมอีกมุมหนึ่งของคุณให้ได้ เพราะว่าเขาก็รู้ว่าคุณอะ เอ้ย ไม่ได้เรียกร้องอะไรหรอกนะ โอ้ยจะเรียกร้องอะไรก็ดูดิ The Magician ไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้ เขารู้ตัวนะ ไม่ใช่รู้ตัว <laughs> เออ ก็รู้ตัวเนาะ ไม่มีเขา คุณก็สามารถ active หรือก็สามารถที่จะเดินหน้าหรือโฟกัสได้ ไม่มีเขาคุณก็สามารถไปต่อทางด้านสิ่งที่คุณเป็นได้ ฉะนั้น ไม่เป็นไรเลย ถ้าไม่มีเขา นี่คือเขารู้รู้ดีว่าตัวคุณเป็นยังไง ไม่มีเขาคุณสามารถเดินต่อได้ แต่ที่คุณยังอยู่หรือที่คุณอุ้มชูเขาหรือคอยเป็นห่วงเขาเนี่ย เพราะคุณอะ เพราะคุณก็ รู้ว่าเขาเป็น เป็นคนนิสัยลักษณะยังไง ไม่มีเขาก็ ไม่มีเขาไม่มีคุณเขาก็เคว้งคว้างเหมือนกัน เหมือนตอนเนี้ย โอ๊ยคิดถึงมากเลยนะ เออ เหมือนแบบมันเป็นยังไงอะ คิดกลับหลับ คิดกลับหลังใช่ไหม เออ คิดว่า เฮ้ย จะต้องทำยังไงดีอะ เออ เนี่ย เห็นไหม เออ จะต้องทำยังไงดีอะ คือ คือเนี่ย ได้ถึงความอดทน นะคะ ได้ถึงความอดทน เหมือนอดทน เขาเหมือนเปรียบเสมือนเขาเป็นราชสีห์ แล้วคุณเป็น แบบผู้หญิงคนหนึ่งที่มี infinity ก็คือความคิดก้าวไกลมาก สามารถเอาเขาอยู่อะ สามารถที่จะ control เขาได้อะ เออ เฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาสำหรับเขาแล้วนะ เนี่ย มันเป็น มันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่า เขาจะต้อง โอ้ย จะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไหม ทางด้านเกี่ยวกับความรักเนี่ย เพราะเขารู้สึกว่าไม่โอเคกับตัวเขาเอง เขารู้สึกว่า เขาไม่น่ารัก เขาไม่สดใส เขาไม่ร่าเริง เขาไม่มี energy เลย หรือเขาไม่มีอะไรที่มันรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่ารักกับคุณเลย เขาจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขไหม เขาอยากเข้าใกล้ชิดคุณมากๆ ถ้าเป็นคนรักเก่าคุณหรือเป็นคนที่คุณกำลังประคบประหงมเนี่ย หรือเขาอยู่ต่างต่างแดนไกลจากคุณเนี่ย คุณรู้ไหมว่าตัวเขาเองน่ะพร้อมมากๆเลยที่จะปรับปรุงตัวเพื่อความรักครั้งนี้ เพื่อคุณ เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่ผ่านมาน่ะมันเป็นเหมือนแบบ มันเป็นเหมือนแบบเขาเข้าใจไหมว่าความรักของเขาอะเขาให้คุณแต่มันอยู่กับที่มันนิ่งมาก มันไม่ได้เออเฮ้ยรู้สึกว่าเขาจะต้อง อะไรมากมายเลยแต่ตอนเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะให้คุณแหละและก็หลายๆอย่าง หลายๆอย่างที่เขาทำไว้กับคุณถ้วยนะคะถ้วยเป็นสัญลักษณ์ของความรักปลาวนเวียนก็คือตัวเขาที่มันเหมือนเหมือนวนเวียนใช่ไหมอ่าวนเวียนวนเวียนอยู่จะเอายังดีไงดีจะจับต้องยังไงดีฉันจะต้องทำยังไงดีฉันทำเขาไว้เยอะฉันจะต้องอยู่ยังไงล่ะจ๊ะ คุณแบบว่าตัวแต่ตัวคุณเองอะก็มาสิก็ไม่เป็นไรหรอกฉันน่ะเออฉันน่ะไม่ได้มีมีอะไรเลยแต่ฉันน่ะกำลังที่จะเหมือนแบบอยู่ในบททดสอบของความรู้สึกเธออะไรแบบเนี้ยเออฉันก็แค่อยากให้เธอเติบโตใช่ไหม อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินเป็นคนหน้าตาดีนี่เป็นคนที่มีมันสมองดีหรือมีบริวารดีมากๆนะอย่าเป็นคนไม่ดีเลยนี่คือจิตใจของคุณถ้าเปรียบเทียบแล้วคุณก็เป็นนางฟ้า <laughs> หรือเป็นเทพบุตรใช่ไหมที่คอยช่วยให้เขาอะ ปกป้องเขาคุ้มครองเขาหรือเป็นทำอะไรก็ได้ให้มันเหมือนแบบมีพลังงานที่มันเป็นเหมือนพลังงานโดดเด่นกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแล้วคุณรู้ไหมว่าตัวเขาเองเนี่ย หลังจากที่ได้รับความรับการทดสอบของตัวคุณแล้วเขาก็ Eight of Cups เลยโอ๊ยอยากจะไขว่คว้ายื่นมือมาหรืออยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งที่เป็นหรือสิ่งที่ทำให้เขาหรือคุณรู้สึกว่ามันไม่พอใจกัน ถ้าเขาอะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเขาก็เชื่อว่าคนอย่างคุณอะจะต้องให้อภัยเขาหรือให้โอกาสเขา ก็ใช่ก็รู้นี่ทำไมไม่ปรับปรุงตัวเอง ปรับปรุงตัวเองสักหน่อยไหมเปลี่ยนแปลงตัวเองสักหน่อยไหมจะได้มีอะไรที่ดีขึ้น นี่คือตัวคุณค่ะนะคะ นี่คือตัวคุณนะคะโอ้ยนะคะ นี่คือตัวคุณ เอฟ ซี จากอเมริกาขอบคุณมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดต่างแดน อเมริกา ฟินแลนด์อะไรก็ตามเนาะที่มาดูเนาะอาจจะทักทายไม่ทั่วถึงนะคะ แต่ก็ขอขอบคุณมากๆจากใจจริง และคนที่มา support ให้ love you มากๆทุกคนนะคะอ่ะและนี่ค่ะนะคะถ้วยนะคะเป็นถ้วยเยอะมากแสดงว่าคนคนนี้ตาคนนี้ยายคนนี้เขากำลังคิดถึงคุณมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะอุ้ยคิดถึงพรั่งพรูแหละตริงฉันจะหยิบยื่นความรักให้กับเธอ ฉันจะขอโทษเธอ ฉันจะทำให้เธอรู้สึกว่าตัวฉันเองอะมีคุณค่านะ ในเมื่อเธอให้คุณค่าหรือเธอให้พลังงานนะคะ ความรักกับเราแล้ว เราก็จะให้พลังงานความรักกับคุณเช่นกัน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ นะคะ แน่นอนค่ะ ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ คุณทำให้เขาคิดถึงเพราะความดี คุณทำให้เขาคิดถึงเพราะสิ่งที่คุณเป็นและธรรมชาติ พลังงานบวกของคุณทำให้เขาคิดได้ สิ่งที่คุณทำอยู่ตรงนี้นะคะ คือสิ่งที่เขาต้องการมากๆ เขาไม่เคยได้เรียนรู้เลยว่าเขาจะต้องทำยังไง จนกระทั่งได้มาเจอคุณ นะคะ จนกระทั่งได้มาเจอคุณ เขาไม่เคย ได้รู้เลยว่า เขาจะต้องอยู่แบบไหนจนกระทั่งได้มาเจอคุณ และวันนี้มันก็เป็นวันที่เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเติบโตและเขาจะต้องเก่งอย่างคำพูดที่คุณให้เขา อย่างสิ่งที่คุณให้เขามาตลอดเวลา วันนี้เขาได้รับรู้แล้ว ได้รับทราบแล้ว เขาจะต้องทำแบบไหน เขารู้แล้วว่า เอ่อ เขาจะต้องอยู่แบบไหน การวางตัว การพูด ไลฟ์สไตล์ อารมณ์ หรือสิ่งที่มันเป็น และเขาจะใช้เวลานี้นะคะ Knight of Pentacles ก็คือทำให้คุณมีความสุข ไม่ทำให้คุณวุ่นวาย เพราะที่ผ่านมาตัวเขาเองอะ เฮ้ย มันทำให้คุณวุ่นวายมาก เขาก็ต้องขอโทษเนาะ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้เนาะว่าสิ่งที่เขาทำอะ มันทำให้คุณแบบ เฮ้ย น้อยใจ เสียใจ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่มันเป็นอยู่อะไรแบบเนี้ย แต่วันนี้เขารู้แหละ เขารู้ เขารู้ด้วยตัวเขาเอง เขารู้ด้วยสิ่งที่คุณทำให้เขามาตลอด เขารับรู้ เขารับทราบ เขาเข้าใจ เขาแบบเสียใจมากๆ กำลังร้องไห้ กำลังเหมือนแบบ เอ้ย คิดเห็นไหม ใบแรกมันก็เป็นไพ่คิดอยู่แล้ว พอมาประกบใบนี้ชนกับใบนี้อยากที่จะเจอคุณอะไรแบบเนี้ยนะคะ นี่คือสูตรของแม่หมอในการอ่านแรนดอมค่ะนะคะ สิ่งที่ทุกคนเป็นรับพลังงานดีๆแล้วใช่ไหม แล้วก็คิดดีพูดดีทำดี เชื่อว่าความรักของคุณก็จะดีเช่นกัน เราเป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดีหรือมีพลังงานบวกเนี่ย คนรอบข้างก็ชอบเรานะคะ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ และเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ยิ้มรับพลังงานดีๆ ยิ้มรับพลังงานบวกจากแม่หมอจ้า วันนี้ไปก่อนนะคะ Love you จ้า